เผ็ดเนี่ย เผ็ด ทำไมเผ็ดอย่างนี้พริก3 เม็ดเองไม่ใส่งูเขียว <laughs> งูเขียวไหม <laughs> มันยาวเกินไม่เอา <laughs> ทำไมเธอยาวขนาดนี้ พี่มายาวแท้ ทำไมไม่ชิมล่ะทำไมไม่ชิมก่อน อรุณสวัสดิ์ค่ะ เผ็ดมาก่อนเลยอะ <laughs> ไก่งูเขียวหน่อยไป ไม่รู้ แต่ปลาร้าหมดละต้องได้สั่ง กรอบดี มันไม่มีรสชาติแต่ว่ามันกรอบแล้วเรากินแล้วมันกรึบกรึบกรึบแล้ว ใช่ เฮ้ยมันได้ แล้วมันเข้ากันทำไมใส่น้อยใช่ปะเอาแล้วเอามาใส่อีกนะเนี่ย ผักลงฉายไง จริงๆเวลามันกรอบแล้วมันกินอร่อยมาก มันเขาถึงเขาเรียกว่างูเขียวไงเพราะมันเหมือนงูเขียว อันนี้ตัดแล้วนะอันนี้แช่ไปนิดเดียวเอง อุ้ยเราห่อนึงกินได้เยอะ สั่งมาขายห่อละ20มันเป็นอย่างนี้เห็นไหมแช่นิดเดียวเขาให้มาเยอะมากกินได้เยอะอยู่นะเนี่ยเมื่อกี้แช่ไปนิดนึงจริงแค่จุ่มนึงแค่นี้ เข้าใจว่าทำไมมันถึงฮิตกัน จริงๆแล้วครั้งต่อไปตำส้มตำคือต้องใส่อันนี้ตลอดแน่ๆเลย คือมันเข้ากันมากเลยอะ